สำหรับคนที่เล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาแล้วเจอคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ แข็งแรง เลี้ยงหลบเก่งนะครับ เราคงเจอปัญหาใหญ่ถูกไหม วันเนี้ยผมจะมาแนะนำวิธีแก้ อย่างแรกเลยอ่ะ การที่เขาตัวใหญ่กว่า แล้วเราแบบจะไปสู้เขาทันทีอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ มันเสียเปรียบโดยสรีระโดยรูปร่างร่างกาย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไปเบียดแย่งเขาแล้วมันเบียดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเปลี่ยนมาเป็นการรักษาระยะห่าง โอเคนะครับ รักษาระยะห่างประมาณ 3-4 ก้าวคือเราไม่เข้าบอลเขานะครับ เราไม่พยายามเบียดเขา แต่เรารักษาระยะห่าง เพราะหน้าที่ของแบ็คอะคืออะไร หน้าที่ของแบ็คก็คือป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายเลี้ยงหลบทางตำแหน่งของเราได้ถูกไหม ดังนั้นไม่ว่าเราจะเบียดหรือไม่เบียดนะครับ สุดท้ายอะถ้าเขาเลี้ยงไม่ผ่านตำแหน่งเราอะแค่นี้โอเคแล้วนะครับ แค่นี้ถือว่าสอบผ่านนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าโอ้พี่ผมเบียดไม่ผ่านเลย แย่เลยผมไม่เกี่ยวนะครับ ขอแค่แบบเขาเลี้ยงไม่ผ่านเราแค่นี้จบโอเคนะ แต่ทีเนี้ยปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือเขาเลี้ยงหลบเราได้ด้วยถูกไหมมันอาจจะมีจังหวะแบบเขาพยายามเลี้ยงผ่านเราเราก็เบียดเรา แล้วก็เลี้ยงหลบเราได้ หรือว่าแบบกระชากหลบ หรือว่าแบบเอาตัวบังหลบ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาได้เปรียบ แล้วแบบสุดท้ายอ่ะเขาพาบอลผ่านตำแหน่งเราไปได้ถูกป่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง ผมรู้อย่างเดียวคือเขาอ่ะเอาบอลผ่านตัวเราได้ถูกไหมนี่แหละปัญหาใหญ่ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่เราจะต้องพยายามทำเลยนะครับ คือเพิ่มความเร็วในการกลับตัว เพิ่มความเร็วในการเข้าถึงบอลหลังจากที่เขาเลี้ยงหลบเราไปแล้ว แล้วก็ไปฝึกความเร็วเกี่ยวกับการเร่งความเร็วมานะครับ การออกตัวให้ไวอย่างเงี้ย โอเคนะครับ เวลาเขาเลี้ยงผ่านอ่ะ เราจะได้วิ่งตามทัน แน่นอนนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะแบบป้องกันไม่ให้เขาเลี้ยงผ่านได้ทุกครั้งอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีจังหวะที่เขาเลี้ยงผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเลี้ยงผ่านไปแล้วอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับ คือไล่ตาม พยายามแย่งบอลกลับคืนมาให้ได้ อย่าไปกังวลนะว่าแบบโอ้เขาเลี้ยงผ่านไปแล้วภารกิจจบชีวิตสูญสิ้นไม่ใช่นะ เราก็ไปเอาบอลคืนมาโอเคไหมครับ วิ่งไปเอาบอลคืน ทีเนี้ยพอเราวิ่งไปเอาบอลแล้วเนี่ยมันไม่ทันถูกป่ะเขาเร็วเขาอะไรอีกเยอะแยะเนี่ย เราอาจจะต้องเรียกให้เพื่อนมาซ้อนด้วย โอเคไหมอาจจะต้องเรียกเพื่อนให้เพื่อนมาซ้อน ก็ต้องช่วยกันนะครับ แบบว่าไงมาเสียเปรียบอะประมาณนั้นน่ะ ก็ต้องช่วยกันนะครับ ซึ่งถ้าจะแก้ไขในเรื่องของเฉพาะบุคคลก็คือแก้ไขตัวเราให้ดีขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราต้องไปสร้างร่างกาย ไปฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ไปยกเวทวิดพื้น สร้างกล้ามเนื้อให้มันหนา ให้มันหนาแบบนี้เลยนะครับไม่ถึงกับแบบนักกล้ามขนาดนั้นแต่ว่าแบบคือมันต้องหนานะครับ โดยเฉพาะลำตัวขา ไหล่อย่างเงี้ย หน้าท้องต้องหนานะครับ ถ้าไม่หนาเรียบร้อย ยังไงโดนเบียดล้มแน่นอนแล้วแบบมันเสียเปรียบตรงที่ว่าแบบ เขาตัวใหญ่อยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นถ้าเขาคิดจะเบียดเราอะอย่างน้อยคือ เราต้องไม่ล้ม โอเคไหม แล้วก็การที่เราสร้างกล้ามเนื้อเราให้แข็งแรงเนี่ย เป็นการป้องกันบาดเจ็บด้วยนะครับแบบกรณีที่เขาเบียด กระแทกอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ป้องกันตัวเองไว้ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำถึงแม้ว่ามันจะหนักหน่วงแค่ไหนมันต้องทำนะครับ ดูอย่างชนาธิปนะครับ ชนาธิปตอนแรกตอนก่อนไปเจลีกอะก็แบบก็ร่างกายแบบนักบอลทั่วไปใช่ไหมพอไปเจลีกมาโอ้โหหนาปึกเลย ความหนามาเลยนะครับเพราะนั้นเห็นไหมพอผลงานที่เขาเล่นอะในระดับชาติอะ เวลาใครมาเบียดชนาธิปเบียดไม่ล้มนะครับ เบียดแย่งไม่ง่ายขนาดเขาตัวเล็กนะ นึกออกป่ะดังนั้นอ่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบ เราต้องพยายามพัฒนาโอเคนะ ไม่ใช่เราตัวเล็กกว่าเขาแล้วเราเล่นแบ็คไม่ได้ไม่ใช่เราพัฒนาได้โอเคไหม เราทำในสิ่งที่แบบมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ ต่อมานะครับเรื่องของความเร็ว เราต้องฝึกวิ่งกลับตัวให้เร็วขึ้น ให้บ่อยขึ้นระยะทางที่ ไกลมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเขากระชากอะผมเชื่อว่าเขาไม่ได้กระชากเราครั้งเดียวหรือแบบแค่ขวาซ้ายซ้ายขวาเขากระชากเราไปทุกที่ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะได้มีแผนนะครับว่าเอ๊ะต่อให้เขากระชากอะเราก็วิ่งไล่ตามทัน โอเคไหมสมมุติว่าเรารักษาระยะห่างแล้วแบบเขากระชากหลบอย่างเงี้ย เราก็วิ่งเอาบอลคืนได้ เห็นไหมเขาถึงบอกว่าคนที่เล่นแบ็คนี่ต้องฟิตนะครับ เพราะว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็แบบต้องจัดการกับปีกฝ่ายตรงข้ามอ่ะนึกออกป่ะไม่ว่ากองหน้าปีกมันต้องอยู่แถวๆนั้นแน่ไอ้พวกกระชากลากลุยอ่ะ พวกสาย speed สายความเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกัน แล้วก็จัดการในพวกนี้เราต้องพัฒนาตัวเอง มันไม่เกี่ยวกับคู่ต่อสู้เท่าไหร่เลยนะครับเห็นไหมแบบโอ้คู่ต่อสู้เก่งกว่า แล้วไงอ่ะ เรามีแผนจัดการถูกไหม อย่างที่ผมบอกถ้าจิตใจเราผ่านทุกอย่างมันผ่านหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างจิตใจ ให้มันสามารถที่จะเอาชนะอีกฝ่ายที่มันเร็วกว่าได้ เราต้องพูดกับตัวเองเลยนะครับว่าเฮ้ยต่อให้ พวกมันเร็วแค่ไหนอ่ะ เราก็จะสามารถที่จะจัดการมันได้แล้วเอามันอยู่ เลี้ยงหลบมาดิ กระชากมาดิเบียดมาดิ เราเอาบอลคืนได้ก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย พูดกับตัวเองอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่ได้แค่พูดว่าฉันทำได้อย่างเดียวอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะว่าเรามีการเตรียมตัวถูกไหมเราฝึกเล่นท้องไหมเล่นกล้ามมาโอ้โหฝึกแบบเป็นเดือนเพื่อเหตุการณ์นี้ ฝึกความเร็วฝึก speed อย่างหนัก ยอมปวดเมื่อยเพื่อที่จะจัดการในพวกนั้นน่ะ แล้วเราเป้าหมายเราไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับจังหวัดหรือว่าแบบแค่จัดการในพวกนั้นอย่างเดียวเราจะ พัฒนาตัวเอง จนสามารถที่จะแบบ ไปจัดการไอ้พวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไอ้พวกเกาหลีอ่ะ พวกระดับโลก เมื่อวันไหนก็ตามที่เราไปเจอพวกนั้น พวกมันจะไม่รอดไปจากมือเรา ไม่พวกนั้นจะเก่งแค่ไหนได้ถ้วยมากี่ถ้วยเราจะเอามันอยู่หมัดเข้าใจไหม นี่ไม่ใช่การที่ว่าเราประมาทเขา แต่เราเตรียมตัวอย่างดีเพื่อเหตุการณ์นี้ ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเราเตรียมมาอย่างดีที่สุดอย่างน้อยแล้วก็ย้อนเวลาแล้วก็ตอบกับตัวเองได้ว่าเมื่อการแข่งขันครั้งนี้จบลงเราจะไม่เสียใจที่เราได้ทำมัน เราจะไม่เสียใจ แล้วก็บอก เพื่อนเราพ่อแม่ครอบครัวบอกคนทั้งประเทศได้ว่า เราได้ทำอย่างสุดความสามารถ ผมไม่การันตีอะไรทั้งนั้นนะครับว่า เมื่อทุกคนฝึกที่แบบผมแนะนำไปแล้วทุกคนจะสามารถป้องกันให้อีกฝ่ายไม่สามารถเลี้ยงผ่านได้ตลอด ผมไม่การันตี แต่ผมการันตีได้ผมมั่นใจได้ว่า เรา จะจัดการพวกนั้นได้ เราจะมีความมั่นใจความกล้าเมื่อเจอกับเหตุการณ์นั้น เขากระชากมาลุยมาตัวใหญ่วิ่งมาดิ เราจะต้องมีความรู้สึกที่ พร้อมที่จะเจอกับพวกแบบนั้นเหตุการณ์เหล่านั้น อันเนี้ยผมการันตีได้ ขอแค่เรารักษาใจตรงนี้เอาไว้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ และผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไปถึงจุดนั้น มันจะต้องดีกว่าจุดที่ตัวเราเองเป็นอยู่ในตอนนี้แน่นอนครับ เพราะนั้นทุกคนต้องสู้แล้วก็ กล้าที่จะทำมัน อยากได้ของดีเราก็ต้องดีพอที่จะคว้ามันมา